สวัสดีค่ะ xenonmania นะคะ วันนี้เราพบกับโคมไฟหน้าไฟท้ายของ BMW F สิบ นะคะ และ F สามสิบ สำหรับลูกค้าที่อยากแปลงโฉมใหม่นะคะ ทั้งไฟหน้าและไฟท้ายเป็น แอล ซี ไอ นะคะ เรามีของ เอ็ม โฟร์ ด้วยนะคะ เอ็ม โฟร์ เนี่ยมีของ F สามสิบ นะคะ ที่อยากจะเปลี่ยนนะคะ แล้วก็เรามีตัวรมดำนะคะของ F สิบ ด้วยนะคะ พอเปลี่ยนแล้วก็จะเป็นภาพแบบนี้นะคะ ก็จะได้วงแหวนสวยๆนะคะ ระบบไฟหน้าเหมือนกันกับตัว แอล ซี ไอ เลยนะคะ ที่สำคัญทั้งหมดนี้ไฟไม่โชว์นะคะ ทั้งไฟหน้าและไฟท้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น F สามสิบ แล้วก็ตัวไฟท้ายของ เอ็ม โฟร์ นะคะ ได้ Daylight Daytime สวยๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ของเรานะคะ ของ xenonmania ได้นะคะ แล้วเจอกันนะคะ พบกับส่วนลดพิเศษนะคะ ได้ที่หน้าร้านที่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยเก้านะคะ